สวัสดีครับ วันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจนะครับอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูสัญลักษณ์นะครับ คู่ดีนะครับ คู่ดีก็คือคู่ครองเราเนี่ยแหละที่ดีนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นเนี่ยก็จะบอก ประมาณสี่ สี่แบบนะครับที่ดีกับลายมือของเรานะครับ ลักษณะคู่ดีก็คือ เป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ หรือ เป็นคนที่ช่วยเหลือเรานะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับตามหลัก โหราศาสตร์หรือหัตถศาสตร์นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ มาดูก่อนนะครับว่า เส้นแรกนะครับของคู่ดีเป็นยังไงครับ เส้นแรกนะครับคู่ดีนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณเนินพฤหัส ซึ่งลักษณะสัญลักษณ์ก็จะเป็น กากบาทนะครับ ตรงบริเวณเนินพฤหัสลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นแรกนะครับ ที่มีลักษณะคู่ดีนะครับ เดี๋ยว ทำสัญลักษณ์แล้วก็หมายเลขไว้ก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นแรกนะครับ คู่ดีนะครับ เขาบอกว่าบุคคลนั้นนะครับ จะได้คู่ดีนะครับ พูดจาไพเราะนะครับ เป็นบุคคลที่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราทำอะไรเนี่ยก็จะ ถ้าคู่ดีเขาก็จะคอยคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลานะครับ เส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองก็จะเป็นลักษณะของให้ดูตรงตำแหน่งนะครับ เส้นสมรสเนี่ยแหละ คู่ดีก็คือเส้นสมรสนี่จะตรงนะครับ ตรง เดี๋ยวจะวาดให้ตรงนิดนึง นี่เส้นที่สองนะครับ มีเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะครับในลายมือเนี่ย อันนี้เส้นที่สองก็คือ อยู่ตรงบริเวณนะครับ เส้นสมรสนะครับ เส้นนี้เขาบอกว่าบุคคลนั้นนะครับ จะได้คู่ดีนะครับ เส้นสมรสนะครับ จะเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ ถ้าลักษณะเส้นตรงนี้นะครับ มีสองอย่างนะครับ การพยากรณ์หรือทำนายลองลองไปดูนะครับ ถ้าลักษณะเส้นสมรสขึ้นวิ่งขึ้นข้างบน นะครับ ตรงเนินอาทิตย์นี่ถือว่าจะดีมากนะครับ หรือขึ้นแบบแบบไม่ได้ตกลง ไม่ได้โค้งลงด้านล่างนี่ดีนะครับ แต่ถ้าโค้งลงลงด้านล่างนี่จะเป็นลักษณะกิ่งไม้ก็จะมีเงินมีทองร่ำรวย แต่ว่าถ้าลักษณะเส้นเดียวนะครับ ถ้าตรงมาดีนะครับ หรือโค้งขึ้นข้างบนนี่ดีหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสมรสนะครับ ที่เป็นลักษณะคู่ดีนะครับ สาม ทีนี้ ผมก็จะวาดในส่วนของเส้น <coughs> ใจหรือเส้นจิตใจนะครับ เส้นจิตใจ เส้นใจหรือเส้นจิตใจก็คืออยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับ ก็จะวิ่งมา ถ้าคนที่จะประสบผลสำเร็จเนี่ย จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้า เส้นนี้นะครับ จะต้องวิ่งขึ้นเนินพฤหัสแบบนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะเส้น นี่แหละที่เขาเรียกว่าเส้น คู่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นเนี่ยนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยม นี่แหละครับสามเหลี่ยม ซึ่งเส้นเส้นนี้ก็ อาจจะบอกว่าในส่วนของเส้นที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีลักษณะเหมือน เหมือนเส้นวิ่งขึ้นมาจากโน่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเนินจันทร์บ้างหรือเส้นวาสนาขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นนี้ อันนี้เป็นเส้นลักษณะ เส้นที่สาม นะครับ ลักษณะเส้นที่สาม เส้นที่สาม <coughs> ก็เขาบอกว่าตามตำราบอกว่าบุคคลนั้นนะครับ จะได้ <coughs> จะได้คู่นะครับ จะได้คู่ดีนะครับ คู่ที่คอยช่วยเหลือ คู่ที่คอย support นะครับ สัญลักษณ์ที่สามนะครับ สัญลักษณ์ที่สี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเส้นนะครับ เส้นวาสนานะที่วิ่งขึ้นไปนะครับ เส้นวาสนาที่วิ่งลักษณะวิ่งขึ้นไปตรง ตรงเนินเสาบ้างนะครับ อันนี้ลักษณะ เดี๋ยววาดให้ชัดๆนิดนึงนะครับ เวลาเข้ากล้องก็จะได้ชัด นะครับ ขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าลักษณะเส้นนี้นะครับ คู่ดีก็จะเป็นลักษณะเส้นที่แตกออก แตกออกนี่ก็คือแตกออกมาทางเนิน เนินจันทร์นะครับ เนินจันทร์ก็จะเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศนี่แหละ ต่างชาติต่างภาษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ เครื่องหมายที่สี่เนาะ นี่นะครับ ลักษณะเครื่องหมายที่สี่ เครื่องหมายที่สี่เขาบอกว่าบุคคลคนนั้นนะครับ จะได้คู่ต่างชาติ ต่างภาษาหรือต่างศาสนา อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ในส่วนของต่างชาติต่างภาษาเนี่ย เราก็เคยได้ยินอยู่นะครับ ลักษณะเส้นที่วิ่งออกมาตรง นะครับ เนินลักษณะเนินจันทร์นะครับ แต่ว่าต่างศาสนาเนี่ยก็จะเป็นความรู้ใหม่อีกนิดนึงนะครับ บางตำราเขาบอกว่านี่แหละลักษณะคนที่มีจะมีคู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะครับ หรือต่างศาสนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลักษณะสัญลักษณ์นะครับ คู่ดีนะครับ เอาสรุปอีกนิดนึงนะครับ สัญลักษณ์ที่หนึ่งนะครับ ลักษณะสัญลักษณ์คู่ดีนะครับหนึ่งก็คือเครื่องหมายกากบาทนะครับ ลักษณะนี้เขาบอกว่าบุคคลนั้นนะครับจะได้คู่ดีนะครับ พูดจาไพเราะนะครับ อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ คอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลา ข้อที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นสมรสนี่แหละที่ตรงนะครับตรง อันนี้เครื่องหมายลักษณะที่สองเขาบอกว่าบุคคลนั้นจะได้คู่ดีนะครับ เส้นสมรสนะครับจะตรงนะครับ ถ้ายิ่งขึ้นข้างบนยิ่งดีนะครับ แต่ตรงนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ เส้นที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของเขาบอกว่าบุคคลนั้นนะครับ อันนี้อยู่ใต้เส้นใจนะครับ ใต้เส้นใจแล้วก็เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ บุคคลคนนั้นจะได้คู่ดีนะครับ คู่คอยช่วยเหลือคอย support นะครับ สัญลักษณ์ที่สามนะครับ สัญลักษณ์ที่สี่เส้นวาสนาที่วิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็แตกออกมาตรงเนินจันทร์นี่แหละนะครับ หรือตามตำราเขาบอกว่าบุคคลนั้นนะครับ จะได้คู่ต่างชาติต่างภาษานะครับ หรืออีกตำราหนึ่งเขาบอกว่าต่างศาสนาด้วยนะครับ ลักษณะนี้ลองเช็คดูลายมือท่านนะครับ ว่ามีลักษณะนี้หรือเปล่า ถ้ามีลักษณะนะครับหนึ่งในสี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายใดเครื่องหมายหนึ่งก็จะได้เป็นสัญลักษณ์คู่ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบนะครับในส่วนของการบรรยายนะครับ หรือการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ